ในร่างชาวชนาวีเจค ซัลลี่ถูกพามาโดย เนทีรีเพื่อทำพิธีเลือกพาหนะคู่ใจ เจ้านกบินยักษ์ย้ายที่เรียกว่า อีคราน เนทีรีเตือน พวกมันดุและไม่ยอมใครง่ายๆ เจคเดินเข้าไปในฝูงอีคราน ถือเชือกไว้แน่น และหยุดมองตัวที่เขาเลือก เจ้านั่นแผ่ปีกคำรามใส่เขา เจคไม่ถอย ขู่กลับไปทันที จากนั้นเขาเหวี่ยงเชือกเข้าใส่ พยายามควบคุมมัน อีครานพุ่งจะกัด แต่เจคใช้เชือกพันปากมันไว้ได้ทัน แล้วรีบกระโดดขึ้นคร่อม มันดิ้น มันสู้ เจคเอาไม่อยู่ ถูกเหวี่ยงกระเด็นตกหน้าผา แต่เขาคว้าเถาวัลย์ไว้ทัน ห้อยต่องแต่งอยู่กลางอากาศ เนทีรีรีบวิ่งมาเจคปีนกลับขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เขากระโจนขึ้นหลังอีครานอีกหน ดึงสายควบคุมเชื่อมสายสัมพันธ์จิตวิญญาณเข้าด้วยกัน แบบทุลักทุเลสุดๆ ทันใดนั้นอีครานหยุดดิ้น แล้วเริ่มเชื่อฟังเจค เขาพูดเสียงมั่นใจข้าเป็นนายของเจ้า เนทีรียิ้มแล้วบอกว่า เที่ยวบินแรกต้องรวมใจเป็นหนึ่ง บินเลย อีครานแผ่ปีกกระโจนพุ่งออกจากหน้าผาสูง เจคจับอีครานแน่นอย่างตื่นเต้น การบินยังฝึกยากหน่อย แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็น นักรบบนหลังอีครานคนใหม่แห่งเผ่าชนาวี